ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันศุกร์ วันที่ สิบสาม เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง พระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของเรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่สามข้อที่สี่ เมื่อพระคริสต์ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏ ในเวลานั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย พี่น้องคะ พระคริสต์คือชีวิตของเรา สาธุการแด่พระเจ้า เพียงแค่ความคิดนี้ก็ทำให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไหลผ่านตัวฉัน พวกเราไม่ธรรมดา เมื่อคุณรับพระคริสต์มีบางอย่างเกิดขึ้นจริง นั่นคือชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้า ได้ถูกเทเทให้แก่วิญญาณของคุณ คุณไม่มีชีวิตมนุษย์อีกต่อไป คุณมีชีวิตแบบพระคริสต์ ชีวิตของพระเจ้า นี่คือข้อสรุปของอัครทูตเปาโล เมื่อเขาเป่าประกาศว่า ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า กาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบ ช่างเป็นความเชื่อมั่นที่ฝังลึกเหลือเกิน เปาโลอ้างถึงความคิดเดียวกันนี้ ในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบ เมื่อเขากล่าวว่า ในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ เราได้สวมมนุษย์ใหม่ที่ได้ถูกสร้างใหม่ในความรู้ตามพระฉายของพระคริสต์ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ยิ่งคุณเรียนรู้เกี่ยวกับพระองค์มากขึ้น และมีประสบการณ์ในความรู้ของพระองค์มากเท่าไหร่ พระองค์ก็ยิ่งแสดงออกใน และผ่านทางคุณมากขึ้นเท่านั้น นั่นคือการเจริญเติบโตของคริสเตียน เมื่อความรู้เรื่องชีวิตของพระเจ้าในตัวคุณ ซึมซับเข้าสู่วิญญาณของคุณ ผ่านทางการใคร่ครวญ ความรู้นั้นจะกลายเป็นการตระหนักรู้ที่คงที่ของคุณ มันกลายเป็นแนวทางปฏิบัติ ประสบการณ์ และวิถีชีวิตของคุณ จะสามารถมีอะไรผิดปกติกับตับ หัวใจ หรือไตของคุณได้อย่างไร ในเมื่อพระคริสต์คือชีวิตของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าพระคริสต์อยู่ในคุณ แม้ว่าร่างกายของคุณตาย หรือถูกทำลายด้วยความเจ็บป่วย หรือโรค เนื่องจากบาป พระวิญญาณก็ประทานชีวิตให้ เนื่องจากความชอบธรรม ชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าในตัวคุณ โรมบทที่แปดข้อที่สิบ ชีวิตมนุษย์ที่ต่ำต้อย พ่ายแพ้ ถูกทำลายและแตกหัก ถูกแทนที่ด้วยชีวิตของพระคริสต์ ชีวิตของพระเจ้าแห่งความชอบธรรม เกียรติ สันติสุข และพระสิริ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระคริสต์คือชีวิตของฉัน พระคริสต์คือความชอบธรรมของฉัน พระคริสต์คือสติปัญญาของฉัน พระคริสต์เป็นทั้งหมดของฉัน พระคริสต์ในตัวฉันคือความหวังแห่งพระสิริ วันนี้ฉันแสดงออกถึงแก่นแท้แห่งธรรมชาติของพระเจ้า ของฉันอย่างเต็มที่ ด้วยการส่งผลกระทบต่อโลกของฉัน ด้วยความชอบธรรม เกียรติ สันติสุข และการครอบครองของพระคริสต์ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณรับพระคริสต์ มีบางอย่างเกิดขึ้นจริง นั่นคือ ชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้า ได้ถูกไถ่เทให้แก่วิญญาณของคุณค่ะ คุณไม่มีชีวิตมนุษย์อีกต่อไปนะคะ แต่คุณมีชีวิตแบบพระคริสต์ นั่นคือชีวิตของพระเจ้าในตัวคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์